กะว่าอยากทำข้าวกล่องประมาณสักสี่ห้าร้อยกล่องวันนี้จะเป็นเมนูที่ทำเป็นเมนูแรกๆเลยก็คือไก่ผัดกระเทียม
นี้เรามากันในราคาพิเศษนะฮะแจกแจกแจกยอกยอก
เท่าไหร่นะ
ไม่สามคนเนี่ยไม่มี ไม่ไม่มีออยแต่
อ่าผมให้เลย ครับผมโชคดีครับโชคดี
ชุดวิดีโอที่จะได้รับชมต่อไปนี้มีเนื้อหาที่หยาบคาย และไม่เหมาะสมสำหรับเยาวชน การดื่มสุราทำให้เมา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
วันนี้เราก็อยู่ที่ร้านดีเจภูมินะครับซึ่งวันนี้เราไม่ได้เหงา จะมีเพื่อนรักมาร่วมรายการเราด้วยเขาคนนั้นเป็นใคร ลองดูครับ
เฮ้ยภูมิตื่นยัง เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปหานะเดี๋ยวกูเออเดี๋ยวเจอกันนะตามที่นัดไว้อะเออโอเคเดี๋ยวกูออกละโอเคโอเคโอเคเจอกันเจอกันเจอกัน โอเค
เอาไว้เพื่อน
เอาดีเพื่อน
โควิด เดินทางมาไกลไหม รถติดป่ะ
โหเนี่ยรถโคตรติดเลยมึงกว่าจะกูจะมาถึงเนี่ย
อืมดี
เออทำเพื่ออะไรเนี่ย
เล่นที่อะไรกัน ไอสัตว์
ต่อหาแน่เนี่ยพวกนี้มีคนคอมเมนต์เป็นพันเลยเชื่อกูดิ
เออ ชมเหรอ
ด่า ปัญญาอ่อน
แค่นี้ยังโดนด่าไม่พอเหรอเพื่อน
อะไรนะฮะ
ครับ
โอ้ยตอนนี้มึงกับกูเนี่ยแหมออร่าแรงเหลือเกิน
เออ เอาต้องบอกงี้ คือช่วงนี้ยังเป็นช่วงโควิดอยู่นะครับแล้วก็พี่ก็เลยมาดูหลายหลายคนว่าสารคนสามารถทำอะไรเพื่อสังคมได้บ้าง
ครับผม อืม
นะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็คือพวกที่มี spare capacity หรือว่ามีอะไรที่ที่เหลือเกินไปอย่างเช่นเจ้าของโรงแรมอาจจะโรงแรมมาเป็นโรงพยาบาลอะไรเงี้ย
อ่า
ส่วนสิ่งที่ผมมีเหลือก็คือ
อะไรฮะ
เงินนั่นเองครับผม
อ๋อรวยจริง
ก็โดนอีกอ่ะ
มึงนี่นะ
ไม่ได้เงินแต่ว่าที่เรามีก็คือครัวนี่แหละวันนี้เลยกะว่าเชิญเพื่อนมา
ครับผม
เข้าครัวกันเอง นะครับ
อ๋อ
ก็กะว่าอยากทำข้าวกล่องประมาณสักสี่ห้าร้อยกล่อง
เมนูอะไรคิดยัง
เอาเอาที่มันง่ายที่สุดแล้วก็อยู่ได้นานที่สุด
ข้าวเปล่าเหยาะน้ำปลา
ถูกต้องวันนี้เราทำข้าวเปล่าหยอดน้ำปลาสี่ร้อยกล่องนั่นเอง
ครับผม ใครจะแดก
ก็วันนี้จะเป็นเมนูที่กูทำเป็นเมนูแรกๆเลยก็คือ
คือ
ไก่ผัดกระเทียมราดข้าวเลย
กินเยอะเท่าไหร่ก็ไม่อ้วน
ใช่
แถมได้พลังงานด้วย
ถูกต้อง
โอ้โหสุดยอด ครับผม
ถ้ามึงจะใส่เฟสมาสก์มึงไม่ต้องใส่หน้ากากก็ได้
จริงไหมเนี่ย
จริง นี่ไงน้ำลายมันไม่ออก
นี่คือรุ่นน้องมันตกงาน
อ๋อ
พอทำมากูเห็นมันสวยดีคู่ร้อยยี่สิบ
อ่า โอ้
ขึ้นไลน์มาหน่อยสงสารมันกูไม่ได้อะไรเลยกูขึ้นไลน์ช่วยมัน
อ่าอ่าเดี๋ยวขึ้นให้ขึ้นให้ขึ้นให้ ใช่ใช่
เออสงสารมันเนี่ยเป็นคู่เลย
ไม่อะไรหรอก คือต้องบอกว่าที่มาที่ไปของทำไมถึงได้ทำสี่ห้าร้อยกล่องเพราะวันนี้เนี่ยเรามีกระบะอยู่คันหนึ่ง
เออ
แล้วเราเริ่มจากการที่ว่าเราทำให้เยอะที่สุดเท่าไหร่ที่สามารถเก็บได้ท้ายกระบะได้หมด นะครับ
อืม
ก็เลยสี่ร้อยกล่องแล้วกล่องหนึ่งของเราเนี่ยจะให้ไก่เราให้เยอะกว่าเจ้าอื่นอยู่แล้วเราให้อยู่ประมาณสองร้อยกรัมเพราะเราลองดูว่า
สรุปมึงให้คนหรือให้ไก่
ใช่อ่าให้ไก่ให้คนกิน
อ๋อโอเค
ใช่ครับผม
ทำไก่ให้คนกิน
ขอบคุณมาก
ขอบคุณ
โอเค สองร้อย กรัม คูณสี่ร้อยกล่อง เราคำนวณแล้วเราใช้ไก่ประมาณแปดสิบกิโลนะครับใช้ข้าวสารน่าจะประมาณสัก สามสี่ กระสอบ
โห
แล้ววันนี้เรามี ทีมงานครัวที่เต็มใจอยากจะช่วยมาก
อืม
ก็เป็นว่าเป็นครั้งแรกที่เดี๋ยวพี่จะเข้าครัวเองแล้วเข้ากับพี่พล่ากุ้งด้วยดีเจภูมิเมนูเริ่มมาจากการที่กูนั่งผัดอีเมนูโง่ๆเนี่ยอยู่ในครัวของกูคนเดียว
จำได้ ไก่จำได้มึงทำไก่เมนูแรกๆที่ไหน
ใช่ เอางั้นเราไปช้อปปิ้งกันเพื่อน แมคโคร
ซื้อไก่
ไม่ได้ซื้อรถตักใช่ไหม
ไอ้นั่นก่อสร้างซื้อไก่ซื้อข้าว
ใช่
อ่ะไป
ไป
ไป
ซีเรียลแคลวางขายที่แฟมิลี่มาร์ทแล้วทั่วประเทศ เดี๋ยวพวกมึงต่อคิวก่อนเดี๋ยวกูไปเบิกเงินสดก่อนเพราะที่นี่เขาไม่รับบัตร
เฮ้ยกูมี
ไม่เป็นไรมึงมีเท่าไหร่
ง่ายดีกูมีหมื่นกว่าบาทพกมา
ทำไมพกเงินเยอะจัง
เอ้ยกูรวย
รู้แต่เผื่อ
พกมาแบบ แปดพันพอไหม
เหลือเหลือ
สบาย อ่ะ โอเค
เอาทำไม
นับโชว์
อ๋อ ร้อยหก มึงเอามึงถือไว้ก่อนเลย
โอเค
สี่ร้อยกล่องห้าร้อยกล่องเราได้ใช้เวลาทำประมาณสักสองชั่วโมง
ไวมากเลยนะ
เพราะว่า
มืออาชีพพวกมืออาชีพเข้าใจ
ข้าวเนี่ยมันหุงเรามีอยู่สามสี่หม้อใหญ่หม้ออย่างนี้นะหม้ออุตสาหกรรม
อ๋อหม้อใหญ่ก็จบแล้วแป๊บเดียว
แต่มันต้องสองรอบนะ
อ๋อสองรอบ
สองสามรอบนะ
ถ้าเป็นกล่องอย่างที่เราจะทำเนี่ยมันจะกล่องเท่าไหร่
ถ้ามึงซื้อข้างถนนเนี่ย
อ่า
ข้าวเยอะกับน้อยเนี่ยจะอยู่กล่องละประมาณสักสี่สิบกูว่านะ
เออ อ่าสี่สิบอ่าสี่สิบ
อ่า
ห้าสิบ
กับสองอย่างห้าสิบอะไรอย่างเงี้ย
ร้านกูเนี่ยข้าวเนี่ยให้แปดสิบกรัมกลับให้สองร้อยกรัม
อ๋อโอเคมึงมาเป็นนั่นเลยมาตรฐาน
มันมันเออมัน มันมันมันกลับหัวกัน
อ่าอ่า
ทีนี้วันนี้ที่เราทำอ่ะเราก็ทำไก่เยอะข้าวเยอะเพราะว่าคนใช้แรงงานต้องทานข้าวเยอะ
อ่าโอเค
ของกูคนลดความอ้วน
โอเคไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวคนละคนละคนละพอยต์
ไม่ต้องทานข้าวเยอะใช่ ใช่
เราทำให้คนกินอิ่ม
อิ่มแล้วอร่อยวันนี้เราเน้นอิ่มแล้วอร่อย
อ่าอิ่มแล้วอร่อยอิ่มแล้วอร่อย
เฮ้ยขโมยรถมึงป่ะเนี่ยก็
ไม่ใช่ไม่ใช่รถผมอยู่นี่รถสี โอ้โห
โอ้โห
นี่อะไรกันเนี่ย
ทำไมไม่ทำงาน
เอ้ยมาช่วยยกของหน่อย
เราต้องทำทุกอย่างให้มันแบบว่าเป็นตามกฎหมาย
อืม
ซึ่งเราทำอาหาร ส่งระดับเนี้ยเราต้องเรื่องของมาตรการความปลอดภัยล้างไม้ล้างมือหมวกเหมือต้องครบ โอเคมา คิดถึงอดีตนะครับ สมัยก่อนเนี่ยพี่กับพี่ไหมเนี่ย ทำกันอยู่ในครัว ทำกันเองทุกวันเสาร์อาทิตย์นี่ก็เป็น head chef ของเรานะครับ สี่ห้าปีมาแล้ว จากทำกันเองในครัว จนตอนนี้เรากลายเป็น ครัวใหญ่โตนะครับ มีทีมงานอยู่หลายคนเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยร้อนร้อนร้อน
เหี้ย
กูกำลังเข้าบทซึ้งอยู่พอดีเลย ก็
ขอโทษด้วยขอโทษ
มาไกลครับเรามาไกลก็ขอบคุณทุกคน วันนี้ไม่รู้ว่าทำอะไรเพื่อสังคมว่าเราเหลือ spare capacity อะไรก็มาใช้คือครัวเราเนี่ยจะทำอาหารเสร็จทยอยส่งช่วงเช้าส่วนช่วงบ่ายว่างเนี่ยก็เอามาทำกับข้าวกันได้
อืม
เฟสมาร์ทนี่ดีนะ ก็ดี ร้อนชิบหาย กูลดน้ำหนักอยู่นี่โอรีดน้ำเลยวันนี้ นี่เป็น face mask ของพี่ เทปนะครับเผื่อใคร อยากจะใช้โดยที่ไม่ต้องมาปิดปากตลอดเวลาก็สะดวกดี face mask dot thailand ทำกันเอง
เดี๋ยวขอไปหาพัดลมก่อนนะ
ตัวนี้ ทุกคนก็ช่วยๆกันมีอะไรช่วยๆกัน อ้าวลุยต่อพี่เทป ดีเจภูมิเมนู Slim Set ยี่สิบเอ็ด มื้อ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
สรุปแผนคือ ถาดใช่ไหม คุยให้จบก่อน
แผนใช่ไหม
เออ
ทำไมตอนนี้เวลาจะทำดีทุกครั้งมันเสี่ยงคุกตลอดเลยวะ
คือคนอื่นคงไม่เป็นไรหรอกแต่มึงกับกูเนี่ยต้องเนี้ยบหน่อย
กูว่าเราไปดูเอาหน้างานไหมเพราะว่าตอนนี้เรายังนึกสถานการณ์ไม่ออกว่าควรจะเป็นยังไง
มามาเราก็คิดแผนคร่าวๆไปก่อนว่าสมมติว่าเจอตัวต่อตัวเงี้ย
อ่ะงั้นเราคุยได้
มึงยื่นมึงยื่นให้เขาอย่างเงี้ยได้ไหมมันไม่ได้นะเว้ย
เฮ้ย โอเคงั้นเราวางแล้วให้เขามาเอาแต่อาหารจะวางพื้น
หรือเรามีถาดไงก็มึงเอาถาดวางปลายถาดมันก็ยื่นไปไงเขาก็หยิบ
อ่ะโอเคงั้นเป็นถาด
ไปเลยเอออย่างนั้นอย่างนั้นดีกว่าคือ
เป็นถาด
เนี่ยปรึกษามาครึ่งชั่วโมงแล้วเรื่องการแจกเนี่ยเพราะว่าในคอมเมนต์ของไอ้ภูมิหรือของผมเนี่ยมันก็จะมีแบบเนี่ยอย่างเงี้ยล่าสุดเลยแจกดีๆนะพี่ระวังดราม่า
อืม
เนี่ยระวังโดนจับระวังโดนจับนะครับ
แต่เข้าใจว่าช่วงนี้ด้วยโควิดและหลายคนอาจจะค่อนข้างเซนซิทีฟในการประพฤติตัวซึ่งการทำดีประสงค์ร้ายก็เข้าใจว่ามันก็มีผลไม่ดีเพราะฉะนั้นเราพยายามรอบคอบที่สุดและพยายามทำให้ดีสุด
อืมไอ้ภาพเพิ่มนี่ใส่ไปใส่ไปด้วยใช่ไหม
รุย ไม่ต้องใส่ ใส่ทำพี่ทำไม
กูรู้ก็เชื่อกูแล้วนะโอเคไป
ไป โอ้นี่ต้อง ขอบคุณทีมครัวแล้วนะสาวๆขอบคุณมากนะจ๊ะ
คุณค่ะ
โอ้ช่วยกันทำบุญนะวันนี้รวมทั้งหมดข้าวกี่กล่องพี่ไหม
สี่ร้อยห้าสิบสามกล่องค่ะ
เย้ ฝากด้วยฝากด้วย
สี่ห้าสาม
มาบุญด้วย
อ่าอนุโมทนาบุญนะครับ
สี่ห้าสาม
สี่ห้าสาม
กูมีปะวะเดี๋ยวก่อน
อ่าไม่ใช่หวยที่ซื้อ
เผื่อมีไงเผื่อมีไง
หายแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวออกหวยกันใหญ่ สวัสดีครับ
กับข้าวกับ
อยู่กันกี่คนครับผม
แจกข้าวฟรีครับพี่น้อง แจกข้าวฟรีครับไก่กระเทียมครับผมมาเลยครับ
ทำเองครับทำเองสวัสดีครับพี่
คุณพี่เอาไปเลยกี่คนกี่คน
เอาไปเผื่อๆก็ได้ครับเผื่อๆ
เอาไปเอาไปรับไป
เหนื่อยๆก็ทานกันคนละหลายๆกล่อง
ไก่กระเทียมนะอ่ารับไป วันนี้เรามากันในราคาพิเศษนะฮะ แจกแจกแจกหยอกหยอก มี
ได้นะพี่ครับพี่เขายัง
อ๋อน้ำพริกน้ำ
ครับสวัสดีครับ
น้ำพริกด้วยน้ำพริก พี่พี่น้ำพริกน้ำพริกอร่อยน้ำพริกน้ำพริกมา
น้ำพริกอร่อยน้ำพริกอร่อย
อ่าหอมด้วย
ช้อนด้วยไม่มีช้อน ลืมทุกอย่างเลย ให้พี่กินมือกันแล้วไงเนี่ย
ช้อนไม่เอาเหรอครับช้อนอ่า
ช้อนไม่ต้องนะโอเคโอเคช้อนไม่ต้องพี่
สวัสดีครับโชคดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ
รักษาสุขภาพด้วยนะครับ
ครับผม กับข้าวครับกับข้าว
วินวินมอเตอร์ไซค์ไหมวินมอเตอร์ไซค์
วินมอเตอร์ไซค์ได้เลย ได้ครับได้ พี่ๆครับผมเราข้าวมาแจกครับพี่ๆไก่กระเทียมพริกไทย คุณพี่เอาไป เห็นไหมหมายังเห่า มา เอาไปกินพี่ๆเอาไปกิน ข้างในข้างในข้างในอีกข้างในอีกกี่คน
นี่เดี๋ยวให้ในรั้วด้วยให้ในรั้วด้วย
อีกสองคนอีกสองคนข้างในอีกสองคนมาเลย ไก่กระเทียมจากดีเจภูมิเมนูนะครับผม
ขอบคุณครับสู้ๆครับทุกคน
ข้าวไหมครับ
ออกเรือแล่นไปตามฝันสนุกไปด้วยกันกับคนหัวครัว
แจกข้าวครับพี่ สวัสดีนะครับผม
โชคดีนะครับผม
ทำมาเยอะเลย หวังว่าท้องไม่เสียนะ
โอเค let's go ลูกพี่
สู้ๆ
โอ้ย
บ๊ายบาย เนี่ยไซต์ก่อสร้างพวกนี้ไม่รู้คนงานยังอยู่ป่ะ
มีคนงานอยู่ไหมครับตอนนี้
มี มีคนงานไหมครับจะเอาข้าวมาแจกครับพี่
เอาข้าวมาแจกเอาข้าวมาแจกเอาข้าวมาแจก ไก่กระเทียมไก่กระเทียมพริกไทยคุณพี่อยู่ห่างกันหน่อยนะอยู่ห่างกันหน่อยนะ
เอาตัวแทนมาคนหนึ่งครับเดี๋ยวผมแจกทีเดียว
เข้าแถวเว้นระยะห่างหน่อยนะครับโอเคครับพี่รปภช่วยจัดหน่อยนะ
ไซต์นี้คนงานเยอะมาก แต่ ปัญหาเราก็คือ เราทำข้าวกล่องมาเยอะมากเกินไป แจกไปเป็นชั่วโมงแล้วน่าจะแจกไปยังไม่ถึงร้อยกล่องเลยนะครับ แล้วเรื่องของเอ่อ ช่วงเวลาด้วยมันไม่สามารถที่จะจอด รถแจกได้ตามที่เราคิด ก็ ทำไม่ดีที่สุดครับก็ทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดได้ข่าวว่าไปเรื่อยเดี๋ยวจะมีสวนลุมนะที่คนเร่ร่อนเยอะ ก็จะวนไปเอาให้ได้เยอะที่สุด Sub Zero by ดี เจ Poom พร้อมส่งแล้วทั่วประเทศ เดี๋ยวเราเข้าซอยเล็กซอยน้อยครับใคร ต้องการอาหารเราให้หมดแหละเราก็จะลองวนไปดู ถ้าไปถึงสวนลุมได้ก็ดีเพราะเขาบอกว่า คนเล่ร่อนแถวนั้นเยอะมาก
เอาข้าวไหมครับ
รับข้าวฟรีครับผมเอาข้าวมาแจกครับพ่อแม่พี่น้อง
ต่อแถวนะครับยืนห่างหน่อยนะครับยืนห่างกันหน่อยนะครับ
มาต่อแถวครับต่อแถวครับ
นี่ครับผมสู้ๆนะครับพี่
ช้อนส้อมชุดหนึ่งกับข้าวไปครับ
นี่ไง
แบ่งๆกันเนาะ
คนงานเต็มเลย
ครับผม
ไปครับคุณแม่รับไปครับอ่าไอ้น้องรับไปครับ
ครับผม
ข้าวไก่กระเทียมอร่อยอร่อยเอาไป
ครับมีอีกไหมมีอีกไหม
วันนี้แจกฟรีนะฮะแจกข้าวฟรีครับมาครับต่อคิวมาเลยครับแจกฟรีครับ
ตรงนี้ป่ะ
อร่อยมากอร่อยมากข้าวไก่กระเทียมอร่อยมาก
พยาสารบอกข้าเจ้ามาเอาเขาเนี่ย
ข้าวไก่กระเทียมอร่อยมาก
จะไปจะไปเลยหรือว่าไงคะ
เดี๋ยวมีคนออกมาไหมครับ
มี
จะได้รอ
บอกคนอยู่ที่บ้าน
อ๋อ พี่ครับเดี๋ยวเขากำลังโทรบอกคนให้ออกมาเอา
ข้าวฟรีข้าวฟรีแล้วมาเข้าคิวข้าวฟรีแล้ว
ก่อสร้างออกมาเยอะครับ
ได้ครับ
ไก่กระเทียมอร่อยไก่กระเทียมอร่อยฟรีทางนู้นข้าวฟรีมาเร็วเอาข้าวฟรีเร็ว
ต่อแถวห่างกันสองเมตรนะครับ
ต่อต่อให้ห่างกันต่อให้ห่างกัน คุณนะครับ มาคุณพี่มานี่คนนี้สุดยอดกลางมือคนแรกเลยนี่ไงผู้นำผู้นำ โอเค นะฮะเราจะได้ถูกต้องตามกฎระเบียบของเขานะครับ
น้องหยิบไปเลยครับหยิบไปเลยกล่องเลยครับคนละกล่อง
เหนื่อยไหมพี่เทพ
ไม่เหนื่อยครับ รู้สึก อิ่มอกอิ่มใจมากกว่า
นี่เหนื่อยไหมครับ
อะไรนะ
เหนื่อยไหมครับ
คุยกับเทปก่อน แจกข้าวฟรีครับผม แจกข้าวฟรีครับแจกข้าวฟรีครับผม
หนึ่งห่างสองเมตรนะครับ
ข้าวกระเทียมฟรีครับมาครับพี่น้อง ต่อแถวเลยนะครับต่อแถวเลยนะครับ ต่อแถวเลยนะครับไก่กระเทียมฟรีครับผม
ครับหน่อยครับพี่ครับ น่ารักมากลูก บ๊ายบาย
เอาเหลือให้คุณแม่ชุดนึงคุณแม่
ได้ได้ได้
<laughs>
หมดแล้ว เอาแล้ว
เย้
แถวนี้เลยมั้ยแถวนี้เลยมั้ย
อ่ะล้างมือทุกคนล้างมือก่อนทุกคนล้างมือก่อนล้างมือล้างมือ
โอ้หมดแล้ว
โอ้
We just ran out.
หมดแล้ว
Oh, it's um fried chicken and rice.
เขาเอาน้ำมา
Fried fried chicken and oh water. เรามีไหมเรามีน้ำไหม
Oh yes, water, water.
เอ๊
Oh yes.
น่ารักมากเลยอ่ะ
Try, try. Hello.
<laughs>
Where are you from? Russia?
น่ารักมาก
ขอบคุณครับพี่
ครับ
เดี๋ยวพยายามมาบ่อยๆนะครับ
ไม่ไม่กินเหล้าไม่ได้ครับ
<laughs> ได้ไหมครับพี่ โอ้ขอบคุณครับ
ทานได้เยอะนะครับ
ผัดกันเองพี่ผัดกันเอง ยังไม่ได้กินใช่ไหมพี่ เดี๋ยวลองดูนะพี่ผัดเองนะ
โอ้
แจกกันมาจนแสงหมดนะครับ
ย ครับผม
วันนี้อย่างน้อยแล้วนะตำรวจ
ไม่ลั่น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 
อ๋อไอ้เหี้ยคุณนึกว่าตำรวจ
อันนี้ลั่นลั่น
ตกใจหมดไอ้สัตว์ ก็
ทั้งไซต์ก่อสร้าง
ใช่
นะฮะทั้งคนเดินไปเดินมา
ก็
ทั้ง
ทุกคนแหละใครอยากแดกก็เอากันไปนะครับ
ชุมชน
คือเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันมีประโยชน์มากน้อยขนาดไหนแต่อย่างน้อย ก็คงจะมีคนอิ่มท้องมากขึ้นวันนี้สี่ร้อยคน
คุณเห็นแววตาเห็นหน้าของคนที่เขารับไปแล้วเขาแบบเขาพูดกับเรากลับมาแบบขอให้เจริญเจริญนะขอให้เอ่อได้บุญกุศลนะอะไรเงี้ยมันรู้สึกดี
นะครับ อ่า อิ่มใจ
เอออิ่มใจทำบุญอิ่มใจ
วันนี้เป็นไงบ้างความรู้สึกเอาถามพี่เทปก่อน
ก็อย่างที่เจ๊บอกก็คือเราเราพอเราได้ให้เราไม่ต้องการอะไรเลยครับเราแค่รู้สึกว่ารอยยิ้มที่เขาให้กลับมาก็มากมากพอแล้วครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
โดยเฉพาะน้องที่แบบปากแดงๆนมใหญ่ๆใช่ไหม
ใช่ครับร้านเคฟร้านเคฟ
ไอ้นี่เห็นร้านเคฟดิ้นเลย ดิ้นเลย
แล้วแบบพี่ผ้าวันนี้เป็นไงบ้าง
ก็รู้สึกผมไม่เคยทำกับข้าวเยอะขนาดนี้เป็นครั้งแรกที่ได้เข้าครัวแล้วก็เห็นการทำแบบเหนื่อยนะคนทำกับข้าวเหนื่อยนะเว้ย
อ่า เหนื่อยมากเหนื่อยมากนะ
เนาะเป็นอาชีพที่เหนื่อยนะแล้วก็ต้องยอมรับว่าคือครัวมึงแม่งรับผิดชอบต่อต่อคนกินอ่ะอันนี้ไม่ได้อวยนะแต่ว่าเห็นถึงความสะอาดเห็นถึงความตั้งใจของแม่ครัวเห็นเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยมันอุ่นใจ
อืม คือ
แดกยี่ห้อมันแล้วอุ่นใจ
คือกูเจ็บมาเยอะไงก่อนที่มาถึงจุดนี้ได้
เออใช่ไง
ช่วงนี้อยากจะบอกว่าทุกคนลำบากกันไม่ว่าจะเป็นคนจนคนรวยนะครับทุกคนเหนื่อยกันหมดเพราะฉะนั้น
อืม
อยากให้เปิดใจโดยเฉพาะเวลาที่เราเห็นดาราซูเปอร์สตาร์เขารีวิวอาหารกันเงี้ยอย่าไปคิดว่าเฮ้ยทำไมถึงกินแบบราชาในช่วงที่คนลำบากนะครับต้องขอบอกก่อนว่าการที่เรารีวิวเนี่ยคือมันเป็นการช่วยผู้ประกอบการซึ่งในเวลาเดียวกันเนี่ยก็เป็นการพยุงร้านช่วยพนักงานรากหญ้าทุกคนเอาไว้ด้วยอยากให้เปิดใจนะครับไม่ใช่ว่าตอนนี้ใครออกมาทำอะไรที่เราไม่ถูกใจไม่เห็นด้วยเราก็จะออกมาล่าแม่มดกันหมดนะครับ
อืม
มันเหนื่อยกันทุกคนครับทั้งคนรวยคนจนนะครับยังไงเราก็อยากให้เปิดใจแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนแฟนคลับรายการของเราตอนนี้อาจจะทำอะไรมากไม่ได้แต่ว่าใน ความเล็กๆน้อยๆที่เรามีเราอาจจะมีมีมีครัวว่างอยู่วันนี้เราอาจจะมี เงินเหลืออยู่นิดๆหน่อยๆเราอาจจะมีสื่อที่สามารถช่วยเหลือได้ แนะนำเราได้อยากให้เราช่วยเหลืออะไรแนะนำเราได้แล้วก็จะพยายามทำให้กันแล้วกันนะครับ
แต่ยังแต่ยังอยากจะให้คิดหน่อยนะฮะคือว่าสุดท้ายแล้ว คุณก่อนจะไปช่วยคนอื่นคุณต้องช่วยตัวเองให้รอดก่อน
อย่างนี้เหรอครับผม
ไม่ใช่คนอย่าง
อ๋อ
ช่วยตัวเองหมายถึงว่าคุณต้องปรับตัวบางคนอาจจะเคยกินแบบมื้อหนึ่งหลายร้อยหลายพันอาจต้องเปลี่ยนปรับตัวเองลงมาให้กินให้น้อยลงถูกลง
ครับ อืม
ประหยัดช่วยได้พอเพียงช่วยได้
อืม
นะฮะ safe safe ประมาณนั้น
ครับผมพี่เทพมีอะไรฝากสักหน่อยไหม
ก็อยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพครับง่ายๆทุกคนถ้าสุขภาพร่างกายแข็งแรงก็จะมีชีวิตที่ดีครับผม
โอเควันนี้เราพยายามทำกันเต็มที่แล้วนะครับซึ่งอาจจะแบบ ถูกต้องตามกฎหมายบ้างหรือไม่ถูกต้องอะไรบ้างเราก็ ขออภัยด้วยถ้าเกิดมีการผิด
ศึกษากันอย่างดีแล้วล่ะที่สุดแล้วเท่าที่เท่าที่จะเป็นไปได้แล้ว
เท่าเท่าที่ทำได้ถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยแต่ว่าทำด้วยเจตนาที่ดีเทปหน้าเราจะไปทำอะไรกันอีกก็แนะนำกันเข้ามากันแล้วกันเราอ่านทุกคอมเมนต์นะครับแล้วก็ถ้าเกิดชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ครับผม
subscribe วันนี้ไปกันแล้ว See you
เจอกันบายบ๊ายบายสวัสดีครับ
โอเคครับลุงๆขอบคุณครับ
พี่ภูมิครับ
ครับผม
พวกผมนอนกันเนี่ยที่เคอร์ฟิวเนี่ยไม่มีกยทาเลย
ยังไม่มีอะไรครับ
สองละยี่สิบซื้อกยห่อละห้าบาท
เท่าไหร่นะ
ไม่มีกยแต่นอน
อ่าผมให้เลย
ผมครับผม
ครับผมโชคดีครับโชคดี ยังไงก็ขอบคุณน้องๆทุกๆคนมากนะครับที่ติดตามรายการของเราอย่างเสมอมาเลยรักทุกคนนะจุ๊บเจี๊ยบรักมาต้องรักนะแจ๊ะแจ๊ะถ้าเกิดรู้สึกว่ามีประโยชน์นะครับหรือว่าชอบฮาก็ฝากกดไลค์กด subscribe แชร์พี่อ่านทุกคอมเมนต์นะครับแต่อาจจะไม่ได้ตอบทุกอันเนาะแล้วก็แน่นอนอย่างที่เราบอกอ่านทุกอย่างในรายการของเราเนี่ยเราใช้หลักสูตรการทำของดีเจภูมิเมนูนะครับใครที่อยากจะลองทำเองก็เชิญเต็มที่เลยแต่ถ้าใครไม่สะดวกและขี้เกียจเนี่ยก็สามารถที่จะสั่งซื้อได้นะครับและตอนนี้ข่าวดีก็คือคนอยากลีนดีเจภูมิเมนูของเราส่งได้ทั่วประเทศแล้วแล้วก็ Zero Cal ของเราด้วยนะครับเครื่องดื่มไร้น้ำตาลไร้แคลอรี่ตอนนี้เราก็อยู่ใน Family Mart แล้วเหมือนกันทั่วประเทศ